สวัสดีครับ พวกเรา อี เอ็ม อี หนึ่ง เอ็น เอ็ม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องโลหะกลุ่มเหล็กกันครับ สัญญารูปของเหล็ก หมายถึงปรากฏการณ์ที่วัสดุมีโครงสร้างผลึกได้มากกว่าหนึ่งแบบ และสามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นระหว่างโครงสร้างผลึกแบบต่างๆ ได้เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือลดลง สัญญารูป ของเหล็กคาร์บอนเมตาสเตเบิลเส้นเต็มเป็นแผนภาพระหว่าง เอฟ อี เอฟ อี สาม ซี ใช้ศึกษาเหล็กกล้าคาร์บอน ใช้ศึกษาเหล็กขาวสเตเบิล เป็นเส้นประ เป็นแผนภาพเฟสระหว่าง เอฟ อี ใช้ศึกษาเหล็กหล่อสีเทา
แผนภาพเฟสของเหล็ก เหล็กคาร์ไบด์ เส้นไลน์ คือ เส้นแสดงการเริ่มต้นการเปลี่ยนเฟสจาก G เป็น A เมื่ออุณหภูมิลดลงและสิ้นสุดการเปลี่ยนเฟสจาก A เป็น G เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น เส้น A คือ เส้นการเปลี่ยนเฟสจาก G เป็น เอฟ อี สาม ซี เมื่ออุณหภูมิลดลงและสิ้นสุดการเปลี่ยนเฟส จาก C จาก เอฟ อี สาม ซี เป็น G เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น
จำแนกชนิดของเหล็กกล้าคาร์บอน แบ่งตามการใช้งาน เหล็กกล้าโครงสร้าง เหล็กกล้าเครื่องจักรกล แบ่งตาม กรรมวิธีการผลิต เหล็กกล้าขึ้นรูปเย็น เหล็กกล้าขึ้นรูปร้อน แบ่งตามโครงสร้างพื้น เหล็กกล้า เฟอริติก เหล็กกล้าเพอริติก เหล็กกล้าเฟอริติก และ เพอริติก
กลุ่มผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เอ งานวิศวกรรมก่อสร้างและงานสถาปัตยกรรม บี งานวิศวกรรมเครื่องกล ซี งานวิศวกรรมไฟฟ้า ดี งานวิศวกรรมรถยนต์ อี งานวิศวกรรมรถไฟ เอฟ งานก่อสร้างเรือ จี โลหะประเภทเหล็กและโลหะ วิทยา เฮช โลหะนอกกลุ่มเหล็ก เค งานวิศวกรรมเคมี แอล งานวิศวกรรม สิ่งทอ เอ็ม แร่ พี กระดาษและเยื่อกระดาษ อาร์ เซรามิก เอส สินค้าที่ซื้อภายในบ้าน ที ยา ดับเบิลยู การบิน
มาตรฐาน เอ ไอ เอส ไอ American Iron and Steel Institute กรรมวิธีการผลิต Z กำหนดดังนั้น เอ เหล็กที่ผลิตจากเตาเบสเซมเมอร์ชนิดด่าง บี เหล็กที่ผลิตจากเตาเบสเซมเมอร์ชนิดกรด ซี เหล็กที่ผลิตจากเตา โอเพนฮาร์ธชนิดด่าง ดี เหล็กที่ผลิตจากเตาโอเพนฮาร์ธชนิดกรด อี เหล็กที่ผลิตจากเตาไฟฟ้า
เหล็กกล้าเครื่องมือเป็นเหล็กชนิดพิเศษที่ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในการทำอุปกรณ์ หรือเครื่องมือต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ขึ้นรูป หรือเพื่อตัดเฉือนวัสดุชนิดอื่นๆ สมบัติพิเศษที่เหล็กกล้าเครื่องมือต้องมี มีความแข็งที่อุณหภูมิสูง ต้านทานการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างกะทันหัน ทนทานการเสียดสี เหนียวและมีความต้านทานแรงกระแทกดี
เหล็กหล่ออบเหนียวเหล็กหล่ออบเหนียวผลิตโดยให้ความร้อนเหล็กหล่อสีขาวที่อุณหภูมิสูงเพื่อให้คาร์บอนใน เอฟ อี สาม แยกตัวออกมาเป็นคาร์บอนอิสระหรือแกรไฟต์ซึ่งมีรูปร่างเกือบกลม